สวัสดีครับ กลุ่มของผมจะมานำเสนอเรื่องการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับ ผมนาย Abhisit Sribhed ครับ
ดิฉันนางสาวณัฐวดีชัยคำหารค่ะ
ผมนายชวิตมีข้าวครับ และผมนายณัฐพงษ์อาจหารครับ
การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างเสริมให้ร่างกายคงไว้ซึ่งสุขภาพ และความแข็งแรงของร่างกาย การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยสร้างเสริมระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยป้องกันโรคได้ เช่น โรคหัวใจ โรคระบบไหลเวียนโลหิต โรคเบาหวาน และโรคอ้วน นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยสร้างเสริมสภาพจิตใจให้ดีขึ้น และลดความเครียดได้ การออกกำลังกายไม่ใช่การแข่งขันกีฬากับผู้อื่น แต่เป็นการแข่งขันกับตนเอง หลายคนก่อนที่จะออกกำลังกายมักจะมีข้ออ้างอยู่เสมอ เช่น ไม่มีเวลา ไม่มีสถานที่ แต่ลืมไปว่าการออกกำลังกายอาจจะได้ผลดีมากกว่าสิ่งที่เขาเสียไป
การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพคือ การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความทนทานของระบบไหลเวียนโลหิตและปอด โดยมีกระบวนการใช้ออกซิเจนในกระบวนการเผาผลาญ เพื่อให้เกิดพลังงานสำหรับการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง จึงเรียกการออกกำลังกายชนิดนี้ว่า Aerobic Exercise ผมมีวิธีการออกกำลังกายมาแนะนำครับ 1. เดินเร็ว การเดินเร็วจะช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจได้ดีขึ้น 2. ว่ายน้ำ ว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายที่ร่างกายออกกำลังกายได้ทุกส่วน และยังเหมาะกับผู้มีน้ำหนักและผู้สูงวัย
ประโยชน์ของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพมีดังนี้ 1. ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงมากขึ้น 2. ลดอัตราการเต้นของหัวใจขณะออกกำลังกายทำให้ไม่เหนื่อยง่าย 3. ลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ 4. ทำให้ประสิทธิภาพในการหายใจดีขึ้น 5. ลดความวิตกกังวลและคลายเครียด 6. ทำให้มีความสุขและรู้สึกสบายใจ
ขั้นตอนและหลักการในการปฏิบัติ ถ้ามีอายุ 35 ปีขึ้นไป ควรตรวจสุขภาพว่ามีโรคหัวใจหรือไม่ก่อนออกกำลังกายชนิดนี้ เราควรเหยียดและยืดคลายกล้ามเนื้อรวมทั้งการอุ่นเครื่องและเบาเครื่องก่อนในการออกกำลังกาย หลักในการปฏิบัติเป็นการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่1 ใน 6 ส่วนของร่างกาย ฉะนั้นเราควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ รูปแบบการออกกำลังกายมีหลายชนิด เช่น วิ่งเหยาะเดินเร็ว ว่ายน้ำ เป็นต้นครับ ข้อควรระวัง เราควรงดออกกำลังกายในขณะที่เจ็บป่วย มีไข้ หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ สวมเสื้อผ้าที่เหมาะสม หากมีอาการแน่นหน้าอก คลื่นไส้อาเจียน ควรไปพบแพทย์ครับ
ครับ และกลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ